สุดสวย งามนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้านาสุขุสุขคนครับ พบพ่อคือเก้าครับ อ้ายพลพาเลาะ มันนี่มาผู้เดียวบินเดียวครับผม สามุยบ่ได้มานำมื้อนี่ <laughs> เมื่อยเพิ่นว่า เอา มาผู้เดียวก็เอาผู้เดียวเลยล่ะครับ ป้าดอกกระเจียวคือเก้าพี่น้อง มาถึงก็จัดเลยครับ อืมงามๆครับผม เอาจังไดกะ ไปเบิ่งไปชมแล้วกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ สวยๆงามๆครับดอกกระเจียวแดง เจียวขาวครับคู่หนึ่ง คู่แฝดนี่สวยๆ นะผักหวานก็ได้พี่น้อง สวยครับ ได้บ่ล่ะ พี่น้อง เนี่ยจิ้มกับบ่ได้มา <laughs> สวยครับ ผักหวานก็ได้พี่น้องเอ้ย นอกจากได้ดอกกระเจียวแล้วก็ได้ผักหวานน้ำ งามครับ สวย สวย อืม เสียดายได้ขาดซ้ำ งามพี่น้อง อย่างงาม บ่งามนี่สวยงามใส่พี่น้องเบิ่ง สวยครับ อย่างสวย โอ้ มิดอยู่ในกระเป๋า <laughs> คานเอา ดึงไว้ก่อนเรางามๆ ผักหวานก็ได้ ดอกกระเจียวก็ได้ งาม โอ้ สวยๆครับ สวยครับ สวยครับ หลายครับพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียว อันนี้ยังบ่แก่นะครับนะ ยังบ่เฒ่ายังพอดีงาม สวยๆ ยังอ่อนๆ ตัวนี้แก่แล้วตัวนี้ ลืมเบิ่ง <laughs> มันได้ถอนแล้วก็เอาคือเก่านะ เอา สวยครับ มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องเลย เงียบหน่อยหน่อย <laughs> บ่มีคนเว้านำ บ่มีคนเว้าคนคุย เอางามๆครับ แต่ละดอก สวยๆ งามๆครับ ถึกฝนแล้วก็มาถึกแดด เป็นแบบนี้ล่ะ สภาพ แต่ก็ยังงามคือเก่า สวยมากครับ สวยงาม ขาวครับอืมสวยงาม โอ้ ไส้ในงามสุดพี่น้องเลยเบิ่งเอา โอ้ยสวยครับ สวยครับ นี่งามๆใส่ปิ้งเลยตัวเนี้ย ปานแมงกะพรุนพี่น้องเลย สีชมพูอีกต่างหาก อืม กำลังบูดินขึ้นมาเลย <laughs> สวย ใส ทั้งสวยทั้งใสพี่น้อง สวย อืม สมมากจะขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยสวยครับ สวยครับ กำลังงาม โอ้ย ชมผลงานของมื้อนี้ครับ หวานครับ โอ้ย ฮะ ถือว่าได้หลายเติบครับ นี่ สมก็มาผู้เดียวละ ดอกกระเจียวครับแดงล้วนๆขาวมีแม้แต่ดอกเดียว ดอกกับพอดี พอดีงามครับยังบอกแก่ ผักหวานก็ได้แกงใหญ่หนึ่ง <laughs> ทั้งผักหวานทั้งดอกกระเจียวครับ อลังการงานสร้างคือเก่า <laughs> สวยๆครับ วันนี้ก็ซ้ำนี้พี่น้องเลย มื้อใหม่ว่ากันใหม่ครับผม มาผู้เดียวครับยาวลายเถอะ มันพายนัก <laughs> มื้อใหม่จังมาใหม่คือเก่าแล้วครับ มาเอาจนกว่าเฮ็ดสิออกพุ่นละพี่น้องเลย เอาซ้ำนี้ละครับ วันนี้ก็มันมานซ้ำนี้ละ กลับบ้านมานี่